สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูอ้นค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่อง Number ค่ะ Unit two Number จุดประสงค์การเรียนรู้ สามารถนับและอ่านสะกดคำศัพท์ ชื่อสัตว์ และบอกจำนวน one ถึง twenty พูดโต้ตอบเพื่อถาม และบอกจำนวนของสัตว์สิ่งของ รู้สึกภูมิใจที่สามารถบอกจำนวนของสัตว์สิ่งของได้ค่ะ อ่านคล่อง เรามาฟังแล้วอ่านตามกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
Track ten. Let's read.
Can you read?
How many birds? Birds, birds, birds. How many birds? One, two, three. Three birds. How many ducks? Ducks, ducks, ducks. How many ducks? One, two, three, four, five, six. Six ducks. How many fish? Fish, fish, fish. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten fish.
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เราจะมาฟังเพลงการนับจำนวนตัวเลข one ถึง twenty กันค่ะ เด็กๆร้องเพลงตามได้เลยนะคะ
Hi, kids. Let's all count from one to twenty. We'll count from one to twenty three times, and each time we'll count faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Great job, kids! Let's count again faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Outstanding! Let's count again even faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบแปด กันนะคะ มาดูที่ข้อ C ค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพ นับจำนวนสิ่งของและตอบคำถาม อีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพ นับจำนวนสิ่งของ และตอบคำถามค่ะ เราจะมีโจทย์ให้นะคะ มีช้อยอยู่สองข้อ คือข้อ A และข้อ B ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดกากบาทเพียงข้อเดียวนะคะ เราจะมาฟังโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ
How many bees?
How many bee? มีผึ้งเท่าไร มีช้อยสองข้อนะคะ ข้อ A และข้อ B เราจะไปนับจำนวนผึ้งกันค่ะ
One, two, three,
Four,
five,
six, seven.
ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ B นั่นเอง seven B เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาฟังข้อ two นะคะ
How many kites?
How many kite? Kite แปลว่าอะไรคะ ว่าวใช่ไหมคะ เรามานับจำนวนว่าวกันค่ะ
One,
ถูกต้องค่ะ ข้อนี้มีว่าวเท่าไหร่คะ ข้อ A one kite ค่ะ ต่อไปข้อ three นะคะ
How many apples?
How many apple? Apple อยู่ไหนคะ เด็กช่วยกันหาด้วยนะคะ เรามานับ apple ไปพร้อมๆกันค่ะ
One, two, three,
Four,
five,
six.
ใช่แล้วค่ะ Six apple ข้อ A ใช่ไหมคะ เด็กเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ four ค่ะ เขาถามว่าอย่างไร
How many cats?
How many cats? มีแมวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราจะไปนับแมวกันค่ะ
One, two, three.
เก่งมากเลยค่ะ ตอบข้ออะไรคะ ข้อ A three cat ค่ะ ต่อไป ข้อ five ค่ะ
How many dogs?
มีสุนัขเท่าไร สุนัขอยู่นี่ใช่ไหมคะ เราไปนับพร้อมๆกันเลยค่ะ
One, two, three,
Four.
five.
ข้อ A หรือข้อ B คะ ใช่แล้วค่ะ Five dog นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ six เขาถาม ว่า
How many frogs?
How many frog มีกบเท่าไรใช่ไหมคะ เด็กมาดูสิคะ เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ
One, two, three,
Four.
five.
ใช่แล้วค่ะ ตอบว่าอะไรคะ Five frog นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกใช่ไหมคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบเก้า กันนะคะ ข้อ D ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ตามจำนวนที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม อีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ตามจำนวนที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม มาดูช่องวันนะคะ มาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Three dogs.
Three dog แปลว่าอะไรคะ สุนัขสามตัวใช่ไหมคะ ในช่องนี้เด็กๆก็วาดสุนัขสามตัวเลยค่ะ เรามาวาดและนับไปพร้อมๆกันได้นะคะ
One, two, three.
ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูที่กรอบข้อ two นะคะ
Five birds.
Five birds แปลว่าอะไรคะ มีนกห้าตัวนั่นเองใช่ไหมคะ เรามาวาดนกห้าตัวกันเลยค่ะ
One, two, three,
Four.
five.
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อ three นะคะ
Two cats.
Two cats แปลว่าอะไรคะ Cat แปลว่า แมวใช่ไหมคะ ข้อนี้เขาให้เราวาดแมวสองตัวค่ะ
One, two.
เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆวาดภาพได้ทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพนะคะ ส่งไปที่คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อเป็นการประเมินการให้คะแนนความถูกต้องค่ะเด็กๆพอจะเข้าใจการทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และ หกสิบ กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ แบบฝึกหัดทั้งสามหน้านะคะ เมื่อเสร็จแล้วตรวจเช็คความถูกต้องนะคะ ให้เรียบร้อยระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้น เพื่อประเมินคะแนนความถูกต้องด้วยนะคะเอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมีความรู้ดีๆจากวิชาภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ